สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันกับครูตั๊ก
สวัสดีค่ะและครูผักกาดนะคะ วันนี้ค่ะพวกเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้
ปฐมนิเทศค่ะ
ไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยปฐมนิเทศกันนะคะ หน่วยปฐมนิเทศมีอะไรบ้างอ่าวันนี้เราจะได้ได้พาเด็กๆมาเรียนรู้กัน ก็จะมีรู้จักของใช้ส่วนตัวและสัญลักษณ์ของเด็กๆนั่นเอง เด็กๆจะมีของใช้ประจำตัวของเด็กๆที่อยู่ในห้องเรียนของตัวเอง อย่างเช่นแก้วน้ำดื่ม แก้วแปรงของเด็กๆนั่นเองค่ะอ่าแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของเด็กๆ ก็จะมีสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆคือที่นั่งเรียน หรือตามล็อกเกอร์ของเด็กๆนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะมีรู้จักเกี่ยวกับคุณครูและเพื่อนๆ แล้วเด็กๆจะได้เรียนรู้ต่อไป อ่าแล้วก็ทำการทำกิจกรรมต่างๆ ในชั้นเรียนนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับข้อตกลงในชั้นเรียน เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ ว่าข้อตกลงในชั้นเรียนมีอะไรบ้าง อ่ะข้อตกลงในชั้นเรียน ก็จะมีตั้งใจเรียนหนังสือ ไม่รบกวนสมาธิผู้อื่น เชื่อฟังคำตักเตือนของคุณครู ไม่กินขนมในห้องเรียน มีความรับผิดชอบ แสดงน้ำใจต่อเพื่อนๆ ไม่ส่งเสียงดังในห้องเรียน เข้าเรียนให้ตรงต่อเวลานั่นเองค่ะ นี่คือหน่วยปฐมนิเทศของเรา ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อคุณครูและเพื่อนๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวโสภาสุดใจ ครูตั๊กค่ะ ครูตั๊กสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองค่ะ เดี๋ยวเปิดเทอมเด็กๆจะได้มารู้จักคุณครูกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูจิรัชยาพึ่งเกิด ชื่อเล่นว่าครูผักกาดนะคะ ครูเนี่ยสอนอยู่ในชั้นอนุบาลสามค่ะ เปิดเทอมเราเจอกันนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปเราก็ไปดูการบ้านกันเลยนะคะ ในใบงานที่หนึ่งนะคะคำสั่งคือให้นักเรียนเขียนหรือติดข้อมูลของนักเรียนลงในกรอบสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้ เริ่มจากข้อที่หนึ่งให้นักเรียนใส่ชื่อนามสกุลลงไปนะคะ ใส่เด็กหญิงเด็กชายให้เรียบร้อย ข้อที่สองใส่ชื่อเล่นค่ะ ข้อที่สามอนุบาลปีที่เท่าไหร่เอ่ย ข้อที่สี่เลขที่ใครจำไม่ได้ให้ใส่เลขที่เก่าก่อนนะคะข้อที่ห้าสัญลักษณ์ก็ถ้าใครยังไม่รู้ยังไม่ทราบก็ใส่สัญลักษณ์ของเก่าก่อนค่ะ ข้อที่หกครูประจำชั้นนะคะ คุณครูจะมีชื่อเขียนเอาไว้ในหน้าคลิปนะคะค่ะเรามาต่อกันที่ใบงานที่สองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หัดอ่านและระบายสีให้สวยงามค่ะ Back to school คือเรากลับมาที่โรงเรียนกลับมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ แต่สำหรับช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย เด็กๆจะต้องเรียนรู้ที่บ้านก่อนนะคะ เด็กๆระบายสีกันให้สวยเลยนะคะสำหรับใบงานที่สามนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ คำสั่งคือให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน และระบายสีให้สวยงามนะคะ เอ๊ะเด็กๆจะทำกันได้ไหมคะ ติ๊กตอก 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 ระบายสีกันให้สวยเลยนะคะค่ะสำหรับใบงานที่สี่นะคะ คำสั่งคือให้เด็กระบายสีภาพที่เหมือนกับภาพด้านหน้านะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ว่าหันทางซ้ายหรือทางขวา และระบายสีให้สวยงามค่ะ เราเดินทางมาถึงใบงานสุดท้ายแล้วนะคะ ใบงานที่ห้า คำสั่งคือให้เด็กระบายสีแล้วหัดอ่านคำศัพท์นะคะ คำศัพท์ของเราก็คือ school bags S C H O O L B A G school bag กระเป๋านักเรียนค่ะ เด็กๆต้องระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ